พ่อครับพอจำได้ไหม ในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันพ่อนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่เคยลาลาให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหม ผมทำไงวันนั้น เพื่อของที่ผมปรารถนา ผมร้องผมงอแงกว่า พ่อตามใจ มันต้องช้ำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆ เท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ขอบคุณรถของเล่นด้วยนะ ขอบคุณคนขอเพลงด้วยนะฮะ นั้นเนี่ยของเล่น ขอบคุณมาก